สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพามาเฮ็ดแนวติดแมงหวี่นะครับ ที่มันรบกวนอยู่นำไพหญ้านะครับ ยุคช่วงนี้มันหลายนะบางทีนะครับ เห็นบ่เฮ็ดง่ายๆเด้ด้วยที่ ติดแมงวันครับ ที่ติดแมงวันเนาะ อันนี้ผมแกะ แล้วติดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่ง สิพาไปว่ามันใช้งานได้จริงส่ำใดนะครับ ยามมันบินเราก็สามารถ ติดได้ครับ อันนี้ใส่เทปใส่ติด พัดตัวนี้เราเฮ็ดไปพัดวี่ทั่วไปนะครับ พัดวี่ลมวี่หยังนะครับ เราติด ที่ติดแมงวันครับง่ายๆเลย หาซื้อใช้ก็ได้ครับ มันจะเบิดปัญหารบกวนเราไปได้หลายเติบครับพี่น้อง กาวติดแมงวัน นะครับก็แค่มาแปะเส้นนี้ง่ายๆ แล้วก็เทปกาวเฮา ปิดหัวปิดท้ายมันอยู่เท่านั้นครับ หลังจากนี้เราก็ไปตามหามันเลยครับ วิธีง่ายๆ แต่ก็ได้ผลดีครับพี่น้อง ครับ มันสิจังสิละ ไปเดี๋ยว ซ่อมตัวแรก เห็นบ่ครับมันสิติดอยู่นี่ ว้าวเป็นไงครับพี่น้องเป็นไง เห็นบ่ครับมันสิมาติดอยู่จังสิ บัดนี้กับซุ่มที่มันบินเฮาก็ ตบใส่จังสิต่อเลยครับ มันสิบินออกไปไส เห็นบ่ ไปเดี๋ยวไปลุยโต๊ะหม่องมันหลายครับ เบิ่งครับ เป็นยวงเป็นยวงเลยครับ โอ้ใส่ เบิ่งดีแล้วครับพี่น้อง ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ
แทบสิบ่แตกไปกันเด้อ
ตบใส่เลยครับตบไปเรื่อยๆเลย
โอ้คือสูงเจ้ะ
นี่นะบอกครับ มันสิเป็น
มันตกลงแล้ว
มันสิเป็น
ตั้งหลักบ่ทัน
จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ที่ติดแมงวัน จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห
แกงเอาเนี่ย
เห็นบ่ครับ มันบินเฮาก็ตบเอาครับ ตบเอา ซุมมันบินเฮาก็ตบต่อได้
กาวมัน
ซอยได้หลายเด้อครับ พุ่น นั่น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  นั่นนั่นนั่น ซอยได้หลายพี่น้อง ซอยได้หลาย
โอ้ย ตัวนี้บ่แตกเลย
บ่แตกเบิ่งติล่ะครับ อันนี้ เห็นบ่ ยังเป็นเส้นที่มันอยู่เลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ง่ายๆ สั้นๆ ครับ อาจจะซอยพี่น้องได้คือกันครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะผมจักสิแก้แนวใด เพราะว่าเฮ็ดเถิบอัน
เอาอันนั้นมาฉีดมันก็กลับมาคือเก่า
เฮ็ดเถิบร้านไผ่หญ้านะครับเนาะ มันก็เลย อันนั้นยากจักหน่อย บัดนี้ได้วิธีเฮ็ดมื้อนั้น โอ้ ลองเบิ่ง โอ้โห แบบดี นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง วิธีง่ายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มารับชมครับ วิธีกำจัดแมงหวี่จากไผ่หญ้าคาเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ ผลงานครับ อุปกรณ์มีสามชิ้นนะครับเนาะ ที่ดักแมงวัน เทปกาว แล้วก็อุปกรณ์ฟิวเจอร์บอร์ด เอามาเฮ็ดให้เป็นพัดครับ ง่ายๆ แค่สามชิ้นครับพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ คันมันรบกวนใจพี่น้อง คือรบกวนใจพวกผม คือหาตั้งดนครับ กว่าจะหาได้ คือพอดีซื้อตัวนี้มาติดแมงวันอยู่แล้ว ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ